พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
นาฏศิลป์ไทย กับการแสดงท้องถิ่น การแสดงพื้นเมือง
ความหมายของการแสดงพื้นเมือง การแสดงพื้นเมืองหมายถึงการแสดงที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นและภูมิภาคต่างๆ การแสดงพื้นเมืองอาจมีการดัดแปลงมาจากการละเล่นพื้นเมืองของท้องถิ่นนั้นๆ การแสดงพื้นเมืองเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าแก่การรักษาและสืบทอดให้เป็นมรดกของชาติ เพื่อให้เยาวชนรุ่นลูก รุ่นหลานได้ศึกษาหาความรู้และรักในศิลปะวัฒนธรรมไทย การแสดงพื้นเมืองมีลักษณะแตกต่างกันไปตามสภาพสังคมและวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น การแสดงพื้นเมืองแบ่งออกเป็นภูมิภาคดังนี้ การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ ลักษณะการแสดงเป็นการผสมผสานศิลปะของชนพื้นเมืองต่างๆ แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของท่วงท่าที่นุ่มนวลอ่อนหวาน และดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง จะเป็นดนตรีพื้นบ้าน เช่น สล้อ ซอ ซึง ปี่ และกลอง เป็นต้น การแสดงพื้นบ้านภาคเหนือ ฟ้อนผีมดผีเมง เป็นการฟ้อนเกี่ยวกับการบูชาผีบรรพบุรุษ ในเรื่องการรักษาอาการเจ็บไข้ของคนในชุมชน โดยผู้ฟ้อนจะสมมุติว่าตนเป็นร่างของผีบรรพบุรุษเข้ามาเพื่อรักษาโรคภัย ฟ้อนเล็บเป็นการฟ้อนแบบดั้งเดิมที่มีความงดงาม ซึ่งผู้ฟ้อนจะต้องสวมเล็บสีทอง ฟ้อนเทียน เป็นการฟ้อนดั้งเดิมเหมือนกับการฟ้อนเล็บ แต่จะฟ้อนเฉพาะเวลากลางคืน โดยผู้ฟ้อนจะถือเทียนนะครับ การแสดงพื้นบ้านภาคกลาง ลักษณะการแสดงประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีความเป็นอยู่ที่ดี การเล่นละครและการแสดงต่างๆ จึงมีความสนุกสนานรื่นเริง เป็นการแสดงในรูปแบบการร้องเกี้ยวพาราสีกัน หรือการแสดงที่สื่อถึงการประกอบอาชีพนะครับ การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง รำโทน เป็นการแสดงรำและการร้องตามความถนัด ไม่มีแบบแผนกำหนด และใช้โทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบ รำกลองยาวเป็นการแสดงที่มีความสนุกสนานรื่นเริง มีทั้งชายและหญิงรำกันเป็นคู่ โดยมีกลองยาวประกอบจังหวะ รวมถึงฉิ่ง ฉาบ กรับ และโหม่ง เต้นกำรำเคียวเป็นการแสดงพื้นเมือง ที่นิยมเล่นกันในท้องนาในฤดูเก็บเกี่ยว เป็นการร้องเกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายและหญิง โดยจะถือเคียวมือหนึ่งและรวงข้าวมือหนึ่งนะครับ การแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะการแสดง การแสดงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเพื่อพิธีกรรมต่างๆ และเพื่อความสนุกสนานรื่นเริง ลักษณะของการแสดงจะมีความกระฉับกระเฉง และเข้มแข็งสวยงาม ซึ่งเป็นการแสดงที่เป็นแบบดั้งเดิมสืบทอดกันมานะครับ การแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กันตรึม เป็นการแสดงบูชาหรือบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และใช้ในงานพิธีกรรมต่างๆ การฟ้อนผู้ไทยหรือภูไทย เป็นการฟ้อนเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ จะแสดงในงานประเพณีต่างๆ เซิงบั้งไฟเป็นการแสดงที่เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับ การแสดงพื้นเมืองภาคใต้ ลักษณะการแสดงเนื่องจากภาคใต้เป็นดินแดนที่ติดทะเล และมีเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ลักษณะการแสดงจึงมีการผสมผสานกันระหว่างศาสนา วัฒนธรรม จากกลุ่มชนหลายเชื้อชาติ เอกลักษณ์ของการแสดงคือ เน้นจังหวะมากกว่าทำนอง เครื่องดนตรีที่ใช้จึงเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ที่ให้จังหวะและท่าทางในการรำจะเน้นความคล่องแคล่วว่องไว กระฉับกระเฉง และสนุกสนานนะครับ การแสดงพื้นเมืองภาคใต้ หนังตะลุง เรียกว่า หนัง หรือหนังควัน มักนิยมแสดงในงานนักขัตฤกษ์และงานฉลองต่างๆ โนราเป็นการแสดงแบบโบราณ มักนิยมแสดงเพื่อเป็นสิริมงคล
รองเงง เป็นการแสดงของชาวไทยมุสลิมที่ได้รับความนิยมมาก การแสดงจะเป็นการเต้นรำกันระหว่างชายและหญิงในงานมงคล